ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ศรัณย์มากๆค่ะ
โอ้เช่นกันครับ
ที่น้องแอ้มได้สำเร็จในวันนี้อาจารย์มีส่วนช่วยที่สุดเลยค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวครับ จุดไหนที่คุณแม่คิดว่าผมหรือ aims มีส่วนช่วยน้องได้บ้างครับ
เยอะมากเลยค่ะผูกพันกับอาจารย์เหมือนเขารู้สึกเหมือนอาจารย์เป็นญาติผู้ใหญ่
ผมขอเสริมนิดนึงว่าตอนที่ทำ Portfolio ให้เนี่ย จะช่วยกันเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเรื่อง innovation ตัวนี้คือเครื่องดูดน้ำลาย เรารู้สึกเลยว่าพอเรา get involved กับสิ่งที่น้อง present มันเป็นอะไรที่ realistic พอ realistic ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีการ ปรับแต่งให้ too idealistic มันผลที่มันออกมาก็เลยกลายเป็น natural เป็นความตั้งใจเป็น sincerity ของทั้งน้องแอ้มนะครับตอนนี้เรียกคุณหมอแอ้มแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่คนสวยของลูกสาวคนสวยคือคุณหมอแอ้มนะครับได้ทราบจากคุณแม่ว่าน้องติดทั้งหมดกี่ที่นะครับ
ถ้าเป็นตัวจริงจริงๆก็4ที่ค่ะอาจารย์
แต่ว่ายื่นไปทั้งหมด
9
9 ที่แล้วก็ได้หมดเลย
พอร์ตผ่านหมดเลย
ผ่านหมดเลยนะครับ คุณแม่ได้ช่วยน้องแอ้มพอยไหนบ้าง
การที่แบบว่าดูแลเขาเองมาตลอดนะคะก็จะเห็นเลยว่าลูกขาดด้านไหน
ครับ อ่า
แล้วก็มีส่วนไหนที่เราต้องเสริม
ครับ
เนี่ยก็รู้ว่าเขาอะชอบที่จะให้แม่เป็นคนสอนให้
อ่า
ในส่วนที่เขาขาด
ครับ
ค่ะในบางวิชาเนี่ยที่ขาดจริงๆเขาก็จะมาบอกว่าแม่คะหนูอยากเติมภาษาอังกฤษ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
โดยเฉพาะว่าเป็นเด็กไทยมาก่อน
ครับ
แล้วก็เรียนโรงเรียนไทยมาตลอด
ใช่ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาไม่มั่นใจคือ academic writing
อ่า
ค่ะแล้วเราก็เลยมองว่าเราจะหาสถาบันที่ไหนหรืออาจารย์ที่ไหนที่เหมาะสมกับเขา
ครับ
ค่ะก็ใช้เวลาเลือก
คุณแม่ก็เลยมาเจอ aims โดยผ่านทางของคลิปใช่ไหมครับที่ลงกันที่ว่าเคยช่วยคุณหมออีกท่านหนึ่ง
มันก็เป็นโชคดีของเราที่เราเตรียมตัวมานานตั้งแต่ตอนม.5 น้องแอ้มสอบข้อสอบสอบ
ครับ
BMAT คะแนน BMAT ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์สามารถยื่นได้ในทุกที่แล้วมันเป็นปีสุดท้ายที่เขาสามารถอารุ่มอร่วยให้ใช้คะแนน
อ่า
BMAT
ใช่เป็นปีสุดท้ายพอดีเลย
มาใช้ได้ เราก็เลยสามารถใช้คะแนน BMAT ยื่นได้ทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
แล้วก็สวนอต
BMAT เนี่ย writing ค่อนข้างยาก ที่เรามาโค้ชกันน้องแอ้มสู้มากไม่ว่าอาจารย์ศรัณย์จะดุแค่ไหนอดทนมากคุณแม่นั่งอยู่ข้างๆคงแอบเห็นมาโดยตลอดเพิ่งทราบว่าแอ้มไม่เคยติวที่ไหนคนติวคือคนนี้นะครับติวเตอร์คนแรกในชีวิตแล้วก็มาที่เราช่วยต่อก็ถือว่าเป็นความประทับใจและความรู้สึกปลื้มที่คุณแม่ไว้วางใจผมแล้วก็
ยาก
aims นะครับมากๆเลยในส่วนตัวอยากจะบอกว่าเรื่องการติวนะครับความสามารถของนักเรียนนะส่วนหนึ่งโค้ชหรือคุณครูในอีกส่วนหนึ่งแต่ที่ขาดไม่ได้คือโค้ชคนแรกในชีวิตของพวกเขาเรียกว่า parental devotion นะครับคือการ support ของทางคุณพ่อคุณแม่อันนี้มีส่วนสำคัญนะครับเห็นมาหลายท่านนะครับแล้วก็ในวันนี้เลยบอกว่ายังไงต้องขอเชิญนะครับติวเตอร์ท่านแรกนะครับคือคุณแม่เนี่ยมาร่วมพูดคุยด้วยมันไม่ใช่แค่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับมันไม่ใช่การเครียดที่จะเร่งอ่านหนังสืออย่างเดียวแต่มันคือการบริหารจัดการและการปลดล็อกของที่บ้านการที่ให้ support ของที่บ้านและการที่คุณแม่เองก็ให้ support กับคุณครูด้วยว่า ไม่ต้องเคร่งเครียดมาก ขอให้รักษา maintain นี้ขอให้ทำการ writing ดีขึ้น จุดไหนที่คุณแม่คิดว่าผมหรือ aims มีส่วนช่วยน้องได้บ้างครับ
เยอะมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่โรงเรียนกับอาจารย์ศรัณย์นะคะเราทดลองเรียนเป็นคอร์สสั้นๆ โดยการผ่านการเรียนออนไลน์เพราะแอมชอบเรียนที่บ้านไม่ชอบแบบเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรียนออนไลน์แล้วรู้สึกแบบผูกพันกับอาจารย์เหมือนเขารู้สึกเหมือนอาจารย์เป็นญาติผู้ใหญ่อะ อันนี้ต้องบอกตามตรงค่ะรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกคุณแม่อาจารย์บอกว่ามาเจอตัวกันดีกว่า ถ้าเจอตัวกันเนี่ยมันจะแบบ interact ได้แบบ
Interaction ได้ดี
ได้ดีขึ้น แล้วก็อาจารย์จะช่วยหนูได้มากกว่านี้
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ลงแบบคอร์สยาวเลยค่ะ
ความเครียดถ้าปลดล็อกแล้วเนี่ยไอ้ energy หรือที่เขาสะสมทั้งหมดออกมา มันจะถูก channel ออกมาได้อย่างดีที่สุด และผู้สอนเองก็จะรู้สึกว่าไม่มีความกดดันด้วย คือทำให้ดีที่สุดทั้งในภาคที่เรารับผิดชอบ และภาคที่เด็กควรจะได้รับ เพราะอย่าง writing เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของ arts นะครับสำคัญมาก บางครั้งเนี่ยถูกผิดตัดสินยากมาก แต่พอน้องเนี่ยมีการ interaction มีการ interact กับเราแล้ว ไม่มี pressure ทุกอย่างออกมาได้ดีมากนะครับ
แล้วมันจำเป็นมาก ๆ ในการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย Writing เนี่ยยังไงก็ต้องเขียน
อันนี้
โดยเฉพาะงานวิจัย academic writing ทิ้งไม่ได้
ผมขอเสริมนิดนึงว่าตอนที่ทำ Portfolio ให้เนี่ยจะช่วยกันเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเรื่อง innovation ตัวนี้คือเครื่องดูดน้ำลาย เรารู้สึกเลยว่าพอเรา get involved กับสิ่งที่น้อง present มันเป็นอะไรที่ realistic พอ realistic ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีการปรับแต่งให้ too idealistic มันผลที่มันออกมาก็เลยกลายเป็น natural เป็นความตั้งใจเป็น sincerity ของทั้งน้องแอมนะครับตอนนี้เรียกคุณหมอแอมแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่เป็นความตั้งใจของเขาจริง ๆ การผสมผสานระหว่าง parental devotion ก็คือคุณพ่อคุณแม่ ตัวอาจารย์แล้วก็ตัวผู้เรียนเองเนี่ยมันเป็นเหมือนสามเหลี่ยมที่สำคัญต่อความสำเร็จนะครับ aims เน้นเรื่องนี้มาก ถ้าเขาไม่ไว้ใจ ผมไม่ไว้ใจ aims นะครับเราก็คงทำงานลำบากพอเขาเชื่อใจเราแล้วเนี่ยเราก็ทำอย่างเต็มที่คุณแม่มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ศรัณย์มากๆค่ะ
โอ้เช่นกันครับ
ที่น้องแอมได้สำเร็จในวันนี้ก็จริง ๆ แล้วอาจารย์มีส่วนช่วยที่สุดเลยค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวได้แต่เรื่องดุงั้นคำถามสุดท้ายนะครับ น้องมีแซวไหมครับว่าอาจารย์ดุไหม
อ๋อไม่เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ อาจารย์ศรัณย์น่ารักมาก
ขอบคุณมากนะครับ